มาตามติดกันด้วยนะครับที่นี่ วนอุทยานไม้กลายเป็นหินของ จังหวัดตากดูใน พื้นที่บริเวณรอบๆครับ ครับในตอนนี้นะครับเราจะมานี่เลยไม้กลายเป็นหิน ต้นที่หก ยาว สามสิบสี่จุดห้า เมตรกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบห้าครับ ลักษณะใกล้เคียงกับไม้ทองบึ้ง ต้นไม้ปัจจุบันสกุลนี้พบในป่าดิบชื้นบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียเกาะบอร์เนียวและอินโดนีเซีย อายุของฟอสซิลนะครับสันนิษฐานมา ว่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปี ไม้กลายเป็นหิน ต้นที่หกมาติดตามผมมาครับ ติดตามผมมาครับ กับบรรยากาศ คลึ้มฟ้าคลึ้มฝน และนี่ก็คือไม้กลายเป็นหินต้นที่หกครับ เนี่ยซูมดูใกล้ๆแล้วครับ ก็จะเป็นซากฟอสซิลเมื่อประมาณ อายุประมาณแสนกว่าปีครับ ลำต้นยาวมากเลยครับ สาเหตุที่เจ้าหน้าที่เอาพลาสติกคลุมก็ป้องกันในเรื่องของการสึกหรอแล้วก็ขี้นกด้วยนะที่สำคัญ นกมาเกาะข้างบนครับนี่ นกมาเกาะข้างบน แล้วก็ทำให้นี่ ซากไม้กลายเป็นหินก็จะมีขี้นกอยู่เลยนะครับซูมๆเข้าไปใกล้ครับเนี่ย เห็นขี้นกจุดขาวๆไหมครับ
ได้ขนาดไหนนี่นี่ถ่ายตรงนี้จะสวยมาก
สภาพลำต้นโตมากครับ
โอ้เคยมาแล้ว
BIGMEDAI เก้า นะครับ เรามาตามติด กันด้วยไม้กลายเป็นหินจุดที่สองตามผมมาครับ เวลาเดินทางมาต้องระมัดระวังครับ นี่เลยครับนี่ ถนนเป็นหินกรวด มาถึงตรงจุดนี้บ้างครับ และนี่ก็คือไม้กลายเป็นหินต้นที่สองนะครับ ความยาวประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสาม เมตร กว้าง ศูนย์จุดห้า เมตร ลักษณะใกล้เคียงกับไม้มะค่าโมง ต้นไม้ปัจจุบันชนิดนี้พบได้ในประเทศไทย ลาว กัมพูชา และก็เวียดนามบริเวณป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง และแนวรอยต่อระหว่างป่าทั้งสอง อายุของฟอสซิลสันนิษฐานว่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปี นี่ก็คือไม้กลายเป็นหินต้นที่สอง และสำหรับไม้กลายเป็นหินต้นที่สองครับ สภาพไม่สมบูรณ์เลยครับ มีการแตกหัก นี่เลยนะครับ
สันนิษฐานว่ามากกว่าอะไร อายุฟอสซิล อายุนี่สันนิษฐาน ว่ามากกว่าหนึ่งหมื่นสองพัน เอ้ย หนึ่งแสนสองหมื่น
ก็เป็นธรรมดานะครับ ซากฟอสซิลมีอายุมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าปีนี้ต้องมีสภาพชำรุดไปตามกาลเวลาครับ
นี่คือสภาพ
เราไปดูต้นไม้ที่สามต้นที่สามกันดีกว่าครับ ต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่สามตามผมมาครับ
นี่คือ
ดูสิครับผม ทางขึ้นไปเนี่ย ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ นี่ตามบริเวณข้างทางครับ ก็จะเป็นป่า ป่าเต็งรังป่าเห็ดกันทั้งนั้นครับ ถ้าไปต้นที่สี่ก็ระยะทางประมาณ ตามนี้ครับ ต้นที่สองด้วย ต้นที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเมตร
ป่านะจ๊ะ
ต้นที่สองระยะทางยี่สิบเมตรครับ
มันอยู่ที่ป่า
มาตามติดกันด้วยไม้กลายเป็นหินต้นที่สามครับ ไม้กลายเป็นหินต้นที่สาม ความยาวประมาณ สามสิบสองจุดสี่ เมตร กว้าง สองจุดหนึ่ง เมตร ลักษณะใกล้เคียงกับไม้ทองบึ้ง ต้นไม้ปัจจุบันสกุลนี้พบในป่าดิบชื้นบริเวณชายแดนไทยมาเลเซีย เกาะบอร์เนียว และอินโดนีเซีย อายุของฟอสซิล สันนิษฐานว่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปีต้นนี้ ความยาว สามสิบสอง เมตรครับ แล้วก็ต้นของไม้กลายเป็นหินต้นที่สามมีสภาพไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะครับ มีการแตกหักร้าวไปตามกาลเวลา
เขาขุดขึ้นมาดู
และนี่ก็คือสภาพไม้กลายเป็นหินต้นที่สามครับ
ดูเวกเต็มเลยเนี่ย เขาขุดกันขึ้นมา
นี่ครับ นี่คือสภาพทางต้นที่สี่ครับ
เส้นทางไปต้นที่สี่
สภาพทางตอนนี้ แล้วก็ฝนฟ้าก็ตกโปรยปลายลงมานะครับทำความชุ่มชื่น ชุ่มชื้นให้กับบริเวณป่าเขาลำเนาไพร
น่าจะมุมหนึ่งมาดูได้
เหมาะแก่การเก็บเห็ดมากเลยครับ ป่าเห็ดครับ
ได้แล้ว
มาที่ไม้กลายเป็นหินต้นที่สี่ครับ ยาวประมาณ สี่สิบสี่จุดสอง เมตร กว้าง หนึ่งจุดสี่ เมตร ลักษณะใกล้เคียงกับป่าไม้ทองบึ้ง ต้นไม้ปัจจุบันสกุลนี้พบได้ในป่าดิบชื้นบริเวณชายแดนไทยมาเลเซีย เกาะบอร์เนียวและอินโดนีเซีย อายุของฟอสซิล สันนิษฐานว่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปีเช่นกันนะครับ ต้นนี้ ยาวเหมือนกันแต่ลักษณะของลำต้นนะครับ ลักษณะของลำต้นไม่สมบูรณ์ครับ นี่เลยครับ
ต้นที่เจ็ดกับต้นที่หนึ่งเหรอ
นี่คือไม้กลายเป็นหินต้นที่สี่ครับ และตามบริเวณข้างทางนะครับ ทางเจ้าหน้าที่วนอุทยานไม้กลายเป็นหินของจังหวัดตากก็ได้ จัดทำป้าย บอกชื่อต้นไม้ระหว่างเส้นทางนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือ ต้นยอป่า มาเจอต้นนี้บ้างครับ ระยะทางระหว่างเส้นทางไปดูไม้กลายเป็นหิน แต่ละต้น นี่ต้นคว้าวครับ ดูลักษณะใบสิครับ ต้นตะขบป่าครับ มาถึงตรงจุดนี้ครับมี พืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดครับ อยู่ข้างในกระพี้จันทร์ ต้นคิ้ว ติ้วขน มาต้นนี้ ต้นกุ๊กอ้อยช้าง แล้วก็ต้นรังครับ เยอะแยะมากมายหลายพืชพันธุ์ที่นี่ ที่วนอุทยานไม้กลายเป็นหิน จังหวัดตาก ตำบลบ้านตาก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากครับ มาตามผมมาแล้วก็ที่ไฮไลท์ ที่สุดของ วนอุทยานไม้กลายเป็นหินก็จะมีต้นอีกหนึ่งครับ ต้นสมบูรณ์มาก ยาวมาก ซึ่งเป็นพระเอก ในวนอุทยานต้นไม้กลายเป็นหิน แต่สภาพเส้นทางที่ไปก็ ดูเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ทำอย่างดีเลย ดูบริเวณรอบๆของป่าครับ ป่าชุ่มชื้นมาก ทางเดินสะดวกสบายบ้าง และนี่ก็คือ ต้นปลงป่า ต้นปลงป่าจัดเป็นไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นขนาดเล็กมีความสูงได้ประมาณ สาม เมตร ลำต้นมีลักษณะเป็นข้อสั้นๆ สีเทาดำรูปทรง ทรงกระบอก ตรงโคนต้นจะป่องเล็กน้อย มีหัวใต้ดินแบบแผ่ออก มีเขตการกระจายพันธุ์ในประเทศไทย ลาว พม่า เวียดนาม และจีนตอนใต้ ในประเทศไทยพบได้ทุกภาคยกเว้นทางภาคใต้ พบขึ้นหนาแน่นในป่าเบญจพรรณแล้งและป่าเต็งรังทั่วไปที่มีไฟไหม้เป็นประจำที่ความสูงประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ ของวนอุทยานไม้กลายเป็นหินของจังหวัดตากนี่ก็คือเป็นไฮไลท์เป็นพระเอกเลยครับ จะมีลำต้นที่สมบูรณ์ ความยาวหลายเมตร เดี๋ยว นี่เลยนะครับ แล้วทางวนอุทยานก็ได้สร้างโดม ขึ้นปกคลุมด้วยนะครับนี่ และนี่ก็คือในส่วนยอด ของต้นไม้กลายเป็นหินต้นที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทยมีความยาวหลายเมตรเหมือนกันที่นี่ครับ พาชมบริเวณรอบครับบริเวณภายใน ลำต้นสมบูรณ์ ยาวมากครับ
ก็ที่นี่แนะนำว่าขึ้นส่วนท่องเที่ยวแล้วขึ้นส่วนเขา
มันก็สวยด้วย
เอาไปแล้วเอาไป
นี่คือออกมาที่มันได้เราแต่อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม เปลี่ยนไป โอ้ยเอามาตากไม่ต้องฟังมันเป็นเป็นชั้นชั้นนอกคือก้อนมา
ไม้กลายเป็นหินขุดพบครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยการนำของนายวชิระม่วงแก้วป่าไม้เขตตาก ได้ทำการขุดเปิดหน้าดินจนสุดลำต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ความโตเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร ยาว เจ็ดสิบสองจุดสองสอง เมตร อายุประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปี นี่ก็คือเป็นตัวไฮไลท์เป็นพระเอก ในวนอุทยานไม้กลายเป็นหินครับ นี่ครับลักษณะ ไม้กลายเป็นหิน ภายนอกดูเหมือนต้นไม้ครับ แต่ถ้าคลำไปเนี่ยจะแข็งเหมือนหิน จึงเป็นที่มาของไม้กลายเป็นหินอายุตั้งแสนกว่าปีครับ นี่ก็คือไม้กลายเป็นหินต้นที่หนึ่ง ยาวประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสอง เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ลักษณะใกล้เคียงกับ ไม้ทองบึ้ง ต้นไม้ปัจจุบันสกุลนี้พบในป่าดิบชื้นบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียเกาะบอร์เนียวและอินโดนีเซีย อายุของฟอสซิลนะครับทาง สันนิษฐานว่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปี ต้นนี้เป็นพระเอกเลยนะครับ ความยาวย้ำ เจ็ดสิบสอง เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรครับ ไปดูภาพครับ เป็นสภาพสมบูรณ์ มาก
กว่าทุกต้น
และต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ ทีมงาน ของ เจ้าหน้าที่วนอุทยานไม้กลายเป็นหินจังหวัดตากที่เอื้อเฟื้อและก็นำในเรื่องของการเดินทาง วันนี้ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะมีอะไรที่จะผมจะติดตามชมพาไปนี่ก็คือ พาทัวร์พาเที่ยวไม้กลายเป็นหินจังหวัดตากครับสวัสดีครับ ไม้กลายเป็นหินก็คือไม้กลายเป็นหินเกิดจากการที่ต้นไม้ถูกทับถมโดยชั้นตะกอนอย่าง รวดเร็วอาจมีสาเหตุจากดินถล่มหรือการสะสมของตะกอน ทานน้ำโดยแร่ที่ละลาย มากับน้ำในรูปแบบของสารละลายเข้าไปแทนที่และตกผลึกในช่องว่างที่อยู่ในเนื้อไม้ ก่อนที่เนื้อไม้จะผุสลายจึงยังคงรักษาลักษณะ ลายไม้ไว้ได้ ส่วนใหญ่แร่ที่เข้าไปแทนที่ได้แก่ซิลิก้าออกไซด์ เหล็กออกไซด์ คาร์บอเนต ฟอสเฟต และฟลูออไรต์ เป็นต้น สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณวนอุทยานไม้กลายเป็นหินของจังหวัดตาก ที่ได้เอื้อเฟื้อในเรื่องของข้อมูลการเดินทาง
สถานที่
และสถานที่ วันนี้ BIGMEDAI เก้า ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน คุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ